วิธีเปลี่ยนระบบเครื่องพ่นลมเป็นเครื่องพ่นยา ถอดถังหลักออกเพื่อเปลี่ยนฐานพ่นลม ถอดแผ่นยางใต้ฐานพ่นลมมาใส่ฐานพ่นน้ำ ต่อสายยางสายสั้นเข้ากับรูที่ฐานพ่นน้ำและประกอบเข้าเหมือนเดิม ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ขันน็อตตัวเมียให้แน่นเพื่อป้องกันน้ำรั่ว เปลี่ยนฝาทึบเป็นฝามีข้อต่อ เพื่อต่อสายยางสำหรับพ่นน้ำ นำสายยางสีดำต่อกับฝามีข้อต่อ และสายยางใสต่อกับฝาด้านบนปิดฝาให้สนิท นำสายยางต่อกับฝามีข้อต่อและหัวก๊อก โดยใช้คีมบีบเข็มขัดรัดสายยาง ล็อกสายยางให้แน่น ต่อหัวพ่นน้ำกับท่อพ่นลม และใช้สายยางต่อกับหัวก๊อกและหัวพ่นน้ำ โดยใช้เข็มขัดรัดให้แน่น เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้พ่นยาได้แล้ว